เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับตัวรัน 2.1.1 นั่นเองนะฮะ เป็นตัวรันอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะฮะเมื่อตอนเช้านะฮะทุกคนอาจจะหลายคนอาจจะดาวน์โหลดนะฮะตัว 2.1.1 ไปแล้ว ปรากฏว่าการหาคีย์ไม่ได้ หาคีย์ที่ 2 แล้วมันจอขาวใช่ไหม ก็ทางผู้พัฒนานะฮะเขาก็ได้ทำการ เปิดให้ใช้คีย์ฟรีนะฮะ โดยทุกคนไม่ต้องหาคีย์กันเลยนะฮะ น่าจะใช้คีย์ฟรีจนกว่าตัวรันจะ แก้ไขเรื่องบั๊กนะฮะประมาณนั่นแหละ เอาล่ะทุกคนนะฮะก็ใช้คีย์ฟรีไปยาวๆเลยสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่ก็จะมาพร้อมกับสคริปต์นะฮะตัว 2x Hub นั่นเอง วันนี้นะฮะพี่ก็จะมาแจกในฉบับเวอร์ชั่นภาษาไทยนั่นเองนะฮะเฮ้ยภาษาไทยได้เหรอนายเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ วางสคริปต์ลงไปเลย แล้วก็ execute เรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับภาษาไทยตัวนี้ อ้าว อาการอย่างนี้น่าจะค้างหรือเปล่า ไม่ค้างก็ อาการแหลกก็มีให้เห็นบ้างนะ ค่อนข้างแหลกเลยนะ ไม่ใช่แหลกที่สคริปต์นะฮะตอนนี้คือมันแหลกที่ตัวรันนั่นแหละ แหลกบางครั้งไม่แหลกบางครั้งบ้างอะไรของนายเนี่ย เอาเราทุกคนเดี๋ยวพี่ขอทำการดูก่อนนะว่ามันไทยจริงหรือเปล่า มันก็ไทยอยู่นะ auto farm เลือกอาวุธ reset อาวุธ auto set spawn auto farm auto farm กระดูก auto กล่องโอ้โหประมาณนี้เลย ทำของ auto นะฮะประมาณนี้เลยเนาะเฮ้ยมันก็แปลภาษาไทยตรงตัวอยู่นี่หว่าใช้ได้นะฮะตัวนี้ ประมาณนี้เลยสำหรับคนขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษนั่นเองใช่ไหม เราชอบภาษาไทยอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราทำการเปิด auto farm นะฮะ ว่า 2.1.1 เนี่ยตัวรัน 2.1.1 เนี่ยว่ามันจะมีอาการบั๊กอะไรหรือเปล่านะเปิดไปเลย รับ quest ก็ ช้า รับ quest เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายฟาร์มไวจังเลยนี่นายฟาร์มบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย นายฟาร์มไวมากเลย ทุกคนครับฟาร์มไวมากเลย ไวหรือเปล่าเนี่ย มันก็ไวตามฉบับของ 2x Hub มาแหละนะฮะเพราะว่า 2x Hub เนี่ยมันฟาร์มไวมากๆเลยจนโดนเตะนะเมื่อวานก่อนนี้ที่เราฟาร์มไวจนโดนเตะคิดดูสิมันไวขนาดไหนไวกว่าริปเปอร์ นี่ไงประมาณนี้แหละ ตอนนี้คือเราพักมอนเหรอFC เราเลิกเรียนกันเลยยังว่า FC เราอุ๊ยนาย ATXZ TV นายแอบครูมาเล่นใช่ไหมเนี่ย ชัวร์เลย นายแอบครูเล่นชัวร์เลย ตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะยังเรียนอยู่มั้ง ประมาณนี้ ฟาร์มไวนะทุกคน ฟาร์มไวมากเลย ไม่มีใครกวนใจเราเลยเหรอตอนนี้ เราอยากเจอแบบ skill เดียว combo เดียวแล้วก็ร่วงอะไรประมาณนี้ ไม่มีใครสงเคราะห์ให้พี่เลย อยากเก็บตัว โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอฟาร์มแบบฟินๆไปก่อนนะ ฟาร์มไวมาก เดี๋ยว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 นี่ตกใจหมดเลยว่าเพื่อนเรามา ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนเรา ซอมบี้ แวมไพร์ monster 2ตัว เดี๋ยวนะ อันนี้คือเราตีตัวแวมไพร์ แล้วเมื่อกี้ตัวซอมบี้มาจากไหนอ่ะ พี่เห็นชื่อมานะคำว่าซอมบี้ ใช่ เมื่อกี้มีคำว่าซอมบี้อยู่ ไปไหนละ เฮ้ย นาย ATXZ นั่นคือนายเหรอ นายมาก็ดีแล้ว ดูนะฮะว่าเขาจะทำอะไรพี่หรือเปล่านะ ดูเขานะ ไม่พิมพ์อะไรเลยตอนนี้ ถ่ายรูปก่อน อยากออกคลิปเหรอ อ๋อ โอเค โอเค น่าจะไม่ได้ถ่ายรูปมั้งพี่ว่าเนี่ย ถ้าเราถ่ายรูปคือเราต้องหยุด auto farm เอาไงดี ปิดคลิปเลยดีไหม นาย ATXZ นายแอบหนีครูมาเล่นใช่ไหมเนี่ย แล้วใครมันเล่นเวลานี้ มีอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ไม่แอบเล่นก็ไม่มาเรียนใช่ไหมนาย เฮ้ย ทำไมเราตีเขาไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมเราตีนายที่ ทำไมเราตีนาย เอ้ย ตีเข้าไหมอ่ะ ATXZ เราตีนายเข้าไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวนึกก่อนนะ ถ้าเราไปเปิด ไหนละ อ๋อ มันไม่มี PVP เหรอในนี้ ถ้าเราว่าไปหาเขานี้ ถ้าเราว่าไปหานาย ATXZ นี้เราจะตีเขาแบบรัวๆหรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ พี่ก็เล่น PVP ไม่เป็นซะด้วยสินะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ก็คงต้องขอลาไปจริงๆแล้วนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม โอ้ย ฟาร์มแบบฟินมาก ตีรัวๆ ตีรัวๆ ตียาวๆไปเลย ฟาร์มไวเกินไปแล้ว โอ้โห เวลขึ้นอีกแล้ว รับ quest เฮ้ย อ้าว เรายังไม่ได้ปิดคลิปเหรอเนี่ย โอ้โห พูดคนเดียวตั้งนาน สวัสดีครับ